หากกล่าวถึงตำนานลิฟต์แดงธรรมศาสตร์ หลายต่อหลายคนคงเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเล่าขานกันมาบ้างไม่มากก็น้อย ตำนานลิฟต์แดงถูกเล่าต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นว่า ในวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2519 วันที่เกิดเหตุการณ์ล้อมปราบนักศึกษา เช้าวันนั้นขณะที่ทหารและตำรวจบุกเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อปราบปรามนักศึกษาอย่างรุนแรง นักศึกษาจำนวนมากที่อยู่ในธรรมศาสตร์ ก็ต่างพากันหนีตายกันอลหม่าน หลายคนกระโดดหนีลงจากตึกคณะศิลปศาสตร์ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา บ้างก็ถูกจับ ถูกทำร้าย ถูกฆ่า ราวกับเหมือนพวกเขาไม่ใช่คน ในขณะที่นักศึกษาหนีตายกันนั้น มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งกำลังลงลิฟต์หนีมาชั้นล่าง เพื่อหนีการไล่ล่าของพวกเจ้าหน้าที่ แต่เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ปรากฏว่าเจอเจ้าหน้าที่ถล่มยิงนักศึกษาในลิฟต์จนเสียชีวิตทั้งหมด และเลือดของนักศึกษากลุ่มนั้นก็สาดกระเซ็นเต็มลิฟต์ไปทั่ว และหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มคลี่คลายลง ปรากฏว่าเลือดที่ติดอยู่ในลิฟต์นั้นไม่สามารถล้างทำความสะอาดออกไปได้ ทางมหาวิทยาลัยจึงต้องนำสีแดงมาทาทับ เพื่อปกปิดคราบเลือด กลายเป็นตำนานลิฟต์แดงที่เล่าขานสืบต่อกันมา ไม่เพียงแต่เรื่องเล่าถึงเหตุการณ์ความรุนแรงของลิฟต์แดงเท่านั้น แต่ยังปรากฏเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีลิฟต์แดงด้วย นักศึกษาบางคนก็เล่าให้ฟังว่า มีรุ่นพี่บางคนเคยลงลิฟต์คนเดียว แต่ในขณะลงลิฟต์นั้นกลับปรากฏเงาคนจำนวนมากอยู่ในกระจก รุ่นพี่บางคนก็เล่าว่า มีบางคนอยากลองของ โดยได้ไปใช้ลิฟต์คนเดียวในช่วงเย็นๆ แล้วก็มาบอกเพื่อนว่า เฮ้ย ไม่เห็นจะมีใครในกระจกเลยนะ ไม่เห็นเจออะไรเลย ก็ปกติดีทุกอย่างนะ แต่เพื่อนกลับบอกว่า มึงเห็นเงาในกระจกได้ยังไง เขาเพิ่งรื้อกระจกออกไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง หรือแม้แต่บางคนเข้าไปใช้ลิฟต์ แต่ลิฟต์กลับเตือนว่าน้ำหนักเกิน ทั้งๆที่อยู่คนเดียวในลิฟต์ บางครั้งในเวลากลางคืน ลิฟต์ตัวนี้ก็ขึ้นลงเอง ทั้งๆที่ไม่มีใครกด และบางคนเล่าว่า มีนักศึกษาชายคนหนึ่งกำลังกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นบน จู่ๆมีนักศึกษาสาวคนหนึ่งรีบแทรกตัวเข้ามาในลิฟต์ พอลิฟต์กำลังจะขึ้น นักศึกษาสาวคนนั้นก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วเสื้อผ้าของเธอก็เริ่มมีเลือดซึมออกมา แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไป ต่อหน้าต่อตานักศึกษาหนุ่มคนนั้น เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ในหมู่นักศึกษาธรรมศาสตร์ แม้ตัวลิฟต์จริงๆจะถูกเปลี่ยนใหม่แล้ว แต่รางลิฟต์ยังคงเป็นรางเก่าที่เกิดเหตุการณ์อยู่ ส่วนประตูลิฟต์สีแดงตัวเดิม ก็ถูกนำไปตั้งไว้ที่ระเบียงบันไดทางขึ้นตึก ระหว่างชั้น 4 ขึ้นชั้น 5 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องเล่าในตำนานที่เรานำมาเสนอในครั้งนี้ ถ้าชอบโรงละครของเราโปรดช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โรงละครแห่งนี้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอปิดฉากรูดม่านการแสดงกันไปก่อน สวัสดีครับ